โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มีผม Chokokill นะฮะ และในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มเลเวลคลาสตัวละครหรือว่าอาวุธปืนนะผมในเกม World War Z Aftermath นะผมโดยวิธีการในคลิปนี้ผมท่านผู้ชมสามารถฟาร์มแบบโซโล่ก็ได้ผมหรือว่าจะเล่นกับเพื่อนก็ทำได้เช่นกันนะผมสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆต่อๆไปนะผมเอาละถ้าไม่เป็นการเสียเวลาผมเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าแล้วไปดูกันว่าผมจะบอกวิธีฟาร์มยังไงครับผมไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเมนูเกมกันแล้วนะครับผมโดยผมขออธิบายวิธีการฟาร์มเลเวลสำหรับคลาสตัวละครก่อนนะผม สำหรับวิธีการฟาร์มคลาสตัวละครนะผมเราไปที่ออฟไลน์นะผมซึ่งผมก็แนะนำการเล่นแบบคนเดียวซะมากกว่านะสำหรับวิธีการฟาร์มเลเวล สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือทำการเปลี่ยนระดับความยากของห้องเนี่ยให้เป็น Extreme นะฮะ Extreme เสร็จแล้วก็ทำการเลือกไปที่ episode 5ผมมาเซเล่ครับผม และทำการเลือกไปที่ภารกิจด่านที่2ครับผม Missile Command นะผมหลังจากที่เรามาอยู่กันที่หน้าด่านนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเปลี่ยนคลาสหรือว่าเปลี่ยนสายหรือว่าจะจุติอะไรก็ได้แล้วแต่ตัวท่านผู้ชมเลยผมตอนนี้ผมขอทำการจุติคลาสสาย Drone Master ก่อนนะผมเป็นเลเวล0นะฮะ หลังจากที่เราจุติแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปที่ด่านในเกมกันได้เลยนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาที่ด่านแล้วผมเราก็ทำการเล่นภารกิจไปตามปกติเลยผม หลังจากที่เราวิ่งไปมาเรื่อยๆจนถึงตรงโซนจุดนี้แล้วผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่โรงงานแห่งนี้ได้เลยครับผม ระหว่างทางถ้าเจอปืนระเบิดก็ให้เก็บมาด้วยผมเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ เนี่ยผมหลังจากที่เรามาถึงห้องตรงโซนนี้ได้แล้วผม เราก็เข้าไปข้างในตรงนี้ได้เลย สำหรับใครที่ไม่เจอปืน ขั้น3ผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาหาตรงบริเวณนี้ได้ผมมันจะอยู่ตรงโซนนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราทำการสังหารเพื่อนเราให้หมดทุกคนเลยนะฮะ และหลังจากที่ท่านผู้ชมฆ่าเพื่อนได้ครบทุกคนแล้วผมเราก็จะมาอยู่กันที่หน้าไอ้นี่ครับผมหน้าคำนวณ EP ที่เราจะได้ในด่านนี้ครับผมเป็นจำนวน2 ล้าน 4ไปจนถึง2 ล้าน 5เลยครับผมซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงครับผม ในระดับแบบนี้เพราะว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมเล่นตามด่านปกติหรือว่าด่านทั่วๆไปเนี่ยท่านผู้ชมเล่นจบด่านท่านผู้ชมจะได้ EP ประมาณ 2,000 ขึ้นนะผมซึ่งมันก็น้อยถ้าเมื่อเทียบกับวิธีนี้ครับผม 2,400 ถึง 2,500 เลยนะฮะวิธีนี้จึงเป็นวิธีที่เหมาะสำหรับคนที่มีเลเวลสูงหรือว่าเพิ่งจุติมาใหม่ๆครับผมและอยากจะได้ EP ได้เวลไวๆเนี่ยวิธีนี้ผมแนะนำเลยครับผมท่านผู้ชมสามารถฟาร์มแบบโซโล่ได้ผมตามที่ท่านผู้ชมต้องการเลย โอเคครับผมต่อไปก็เป็นวิธีการฟาร์มเลเวลอาวุธปืนของเรานะฮะในวิธีการฟาร์มเลเวลอาวุธปืนเนี่ยวิธีนี้สามารถใช้ได้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยเล่นคนเดียวหรือว่าท่านผู้ชมมีเพื่อนมาช่วยด้วยก็ได้เหมือนกันนะผมแต่ผมแนะนำวิธีฟาร์มแบบโซโล่ซะมากกว่านะฮะ สำหรับวิธีการฟาร์มโซโล่ครับผมท่านผู้ชมจะต้องไปที่ ด่าน episode 3นะผมมอสโกนะฮะและเลือกไปที่ด่านแรกผม Aside from above และทำการเปลี่ยนระดับความยากผม ระดับความยากจะเป็น easy หรือ normal ก็ได้ผม เพราะว่าในระดับ normal ไปจนถึง easy เนี่ยท่านผู้ชมจะมีกล่องกระสุนที่เป็น infinite นะผม สามารถสแปมเก็บกระสุนได้เรื่อยๆ แต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย แนะนำให้เล่น easy ซะมากกว่านะฮะ จะได้ไม่ยาก โดยอาวุธที่ผมจะมาฟาร์มในด่านนี้ครับผม ผมจะใช้เป็นอาวุธ LMG ครับผมใน tier 2แล้วก็อาวุธที่เป็น Special SMG ครับผมที่เป็น tier 3นะฮะ โดยผมจะต้องไปหาภายในด่านนี้ให้เจอนะครับผม แล้วก็ทิปอีกเล็กๆ น้อยๆ อันดับหนึ่งครับผมที่ท่านผู้ชมสามารถฟาร์มได้ในด่านนี้ครับผม หากท่านผู้ชมมี perk หรือว่าคลาสเนี่ยท่านผู้ชมผมแนะนำให้อัพ skill ที่มีชื่อว่า Knock Knock ครับผม มันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ spawn พร้อมกับ Breaching Charge ได้เพิ่มครับผม1อันติดตัวไว้เลยนะ ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมไม่สามารถหา Breaching Charge ภายในด่านได้ผม การมี Breaching Charge เนี่ยมันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ spawn ห้องที่มันมีอาวุธปืนเพิ่มได้ผมทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถฟาร์มเลเวลอาวุธปืนที่ท่านผู้ชมไม่สามารถหาได้ทั่วไปนะผม แต่สำหรับใครที่ไม่มี skill Breaching Charge ในฝั่ง Fixer หรือว่าคลาสอื่นๆนะฮะท่านผู้ชมสามารถหา Breaching Charge ในระหว่างด่านได้นะผม มันจะมี spawn อยู่นะผม 1-2 ชิ้นในตอนที่ท่านผู้ชมเล่นภายในด่านนี้ครับผม หลังจากที่เราพร้อมแล้วเราก็ไปทำการเข้าไปที่ภายในด่านภายในเกมได้เลยครับผม หลังจากที่เราเข้ามาในด่านครับผม เราก็ทำการ run ภารกิจไปได้เหมือนเดิมเลยครับผม หลังจากที่เรามาถึงโซน 4 ที่มันมีสี่เหลี่ยมตรงกลางครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองหาอาวุธปืนที่ท่านผู้ชมต้องการฟาร์มเลเวลก็ เอามาฟาร์มตรงนี้ได้ก่อนครับผม แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่โซนที่เราต้องการฟาร์มครับผม ก็ให้เราเล่นตามภารกิจไปก่อนครับผม ตามน้ำไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีภารกิจให้เราอันนี้ครับผมเปิดไปยังโซนถัดไปครับผม ก็ให้เรารีบไปยังโซนถัดไปได้เลยครับผม โดยในโซนบริเวณลานที่2เนี่ยผมจะเป็นโซนที่เราจะต้องใช้ในการฟาร์มเลเวลอาวุธปืนของเรานะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดสวิตช์ได้เลยครับผม แล้วก็เลือกหาอาวุธที่ท่านผู้ชมสามารถหาได้ในด่านครับผมเอามาฟาร์มเลเวลได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เจออาวุธที่ต้องการจะฟาร์มเลเวลหรือว่ายังไม่เจออาวุธถูกใจครับผมหรือว่าอาวุธอย่าง tier 3เนี่ยก็ท่านผู้ชมลองหาบริเวณห้องรอบข้างผมมันจะมีอาวุธที่มีอาวุธปืนประเภท tier 3ซ่อนไว้อยู่นะฮะ ถ้าหากว่าภารกิจของเราอัปเดตให้ทำการปิดระบบไอ้นี่ครับผมระบบ Security เนี่ยก็ไม่ต้องไปปิดเลยนะฮะให้มันปล่อยไว้แบบนั้นเลย มันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ spawn ศัตรูได้เรื่อยๆครับผมนั่นก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถฟาร์มเวลได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะถ้าหากว่าท่านผู้ชมมี Breaching Charge ติดตัวอยู่ผมก็ให้ทำการติดตั้ง Breaching Charge ได้เลยผมเพื่อตามหาอาวุธที่ท่านผู้ชมต้องการจะฟาร์มเลเวลนะฮะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเจออาวุธปืนที่ท่านผู้ชมต้องการฟาร์มเลเวลก็ทำการหยิบมาใช้ได้เลยครับผม หลังจากที่ท่านผู้ชมได้อาวุธปืนที่ท่านผู้ชมต้องการแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยสังหารศัตรูในบริเวณหอตรงกลางได้เลยนะผม ในระหว่างที่สังหารศัตรูไปเนี่ยก็ทำการกด Tab ได้ผมเพื่อสังเกตได้ว่าหลอด EXP ของเราเนี่ยใกล้เต็มแล้วหรือยังนะฮะก็ให้ทำการยิงไปเรื่อยๆจนกว่าหลอดแถบด้านล่างครับผมล่างขวาเนี่ยจะเต็มนะฮะหลังจากที่เราฟาร์มศัตรูจนอาวุธปืนของเราครบตันแล้วผมตันหลอดแล้วก็ให้เราทำการยิงสังหาร AI แล้วก็ทำการพลีชีพฆ่าตัวตายของเราให้ทันทีเลยนะผม เนี่ยผมอาวุธปืนของเราก็จะทำการปลดล็อกเป็นขั้นถัดไปครับผมแต่อาวุธปืนจะยังไม่ปลดล็อกจริงๆครับผมจนกว่า เราจะทำการซื้อขั้นถัดไปของอาวุธปืนนะซึ่งท่านผู้ชมจะต้องซื้อเอาเหรียญเนี่ยมาซื้อเพื่อปลดล็อกคลาสถัดไปผมท่านผู้ชมถึงจะสามารถฟาร์มปืนนี้ได้ใน rank ขั้นถัดไปนะผม และหลังจากที่ท่านผู้ชมอัพ rank ขั้นถัดไปเนี่ยท่านผู้ชมก็จะต้องหาอาวุธประเภทนี้ไปฟาร์มในด่านนี้ด่านเดิมครับผมด่านมอสโกที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ฮะท่านผู้ชมก็จะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าอาวุธปืนเราจะตันนะผมจนกว่าท่านผู้ชมจะพอใจกับระดับเลเวลของปืนนะฮะซึ่งวิธีการฟาร์มเลเวลอาวุธปืนในแบบนี้ครับผมมันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เลเวลปืนเนี่ยที่ไวกว่าการเล่นด่านปกติ หรือว่าด่าน hard mode นะผมเพราะว่าด่าน 2 ด่านประเภทแบบนั้นนะผมมันทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่สามารถการันตีได้ว่าท่านผู้ชมจะได้ปืนระดับที่เราต้องการเนี่ยเมื่อถึงตอนไหนผมอย่างวิธีเนี่ยมันก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยฟาร์มเวลอย่างอาวุธปืน tier 2 tier 3สามารถฟาร์มได้ผมแต่วิธีการเนี่ยถ้าว่าท่านผู้ชมมี Breaching Charge หรือว่ามีเพื่อนที่มี skill Breaching Charge มาช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้อาวุธปืนที่มีเลเวลสูงๆเนี่ยเยอะขึ้นนะผมสามารถเอามาฟาร์มได้ไวกว่าด้วยผม โอเคครับผมก็ทั้งหมดนี้ก็คือ 2 วิธีสำหรับการฟาร์มเลเวลอาวุธปืนหรือว่าวิธีการฟาร์มเลเวลอาวุธคลาสตัวละครของเราครับผมก็ถ้าหากว่าใครมีข้อคำถามอะไรอยากจะถามก็ถามไว้ใต้คลิปได้เลยผมจะมาพยายามตอบให้เท่าที่ทำได้ผม ถ้าว่าผมมีอะไรพูดผิดอะไรไปตรงไหนก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยผมนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้กันด้วยผมและเดี๋ยวไว้เจอกันกับสำหรับคลิปอื่นคลิปไกด์คลิปหน้าคลิปถัดไปนะผม บ๊ายบายนะครับ